คุณผู้ชมคะการหายตัวไปของครอบครัวหนึ่งยังคงเป็นปริศนาค่ะตอนนี้ญาติญาติและตำรวจยังคงติดตามตัวครอบครัวชาวสุโขทัยสี่คนที่หายออกจากบ้านไปนานกว่าสิบวันโดยที่ไม่ติดต่อใครกระทั่งลูกสาวคนโตของบ้านและคนเป็นปู่ก็ยังไม่ทราบว่าทั้งสี่คนเป็นตายร้ายดียังไงมีแค่เบาะแสจากรถของครอบครัวที่ไปปรากฏขายอยู่ที่เต็นท์รถมือสองที่จังหวัดอุดรธานีแต่ก็มีคำยืนยันมานะคะบอกว่ารถคันนี้ได้มาอย่างถูกต้องมีการขายต่อๆกันมาถึงสี่ทอดด้วยกันค่ะ ตำรวจชุดสืบสวนภูธรจังหวัดสุโขทัยลงพื้นที่หาข้อมูลพยานหลักฐานกรณีที่ครอบครัวสี่คนพ่อแม่ลูกประกอบด้วยนายนิรุตบุญชูอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนางสาวนฤมลเพชรบุญมีเด็กชายนฤเบศบุญชูอายุ สิบสอง ปีและเด็กหญิงหรินดาบุญชูอายุ เจ็ด ปีที่หายตัวไปตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนจนถึงตอนนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้ค่ะ พันตำรวจเอกชัชวาลเมืองดีผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัยเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบไทม์ไลน์การเดินทางปรากฏว่าครอบครัวนี้เดินทางจากสุโขทัยไปส่งลูกสาวคนโตที่เชียงใหม่เมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมาจากนั้นวันที่หกเมษายนก็บอกกับลูกสาวคนโตว่าจะกลับบ้าน วันที่เจ็ดเมษายนไปพบพิกัดรถเดินทางผ่านพื้นที่อำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรก่อนที่ช่วงเย็นนางสาวนฤมลคนเป็นแม่จะขายรถให้กับนายหน้าคนที่หนึ่งที่จังหวัดพิษณุโลกมีการโอนเงินปิดบัญชีรถก็มีรายงานว่าสามีขับรถมารับในเวลาต่อมาแต่ไม่รู้ว่าเดินทางไปไหน จากนั้นวันที่แปดเมษายนนายหน้าคนที่หนึ่งขับรถเข้ากรุงเทพเอาไปขายต่อกับนายหน้าคนที่สองที่สมุทรปราการนายหน้าคนที่สองนำรถคันนั้นไปขายต่อให้กับนายหน้าคนที่สามในช่วงเย็นวันเดียวกันกระทั่งวันที่เก้าเมษายนนายหน้าคนที่สามขายรถต่อให้กับนายหน้าคนที่สี่ที่จังหวัดอุดรธานี และวันที่สิบเมษายนนายหน้าคนที่สี่ก็ประกาศขายรถหน้าเต็นท์เพจรถมือสอง ซึ่งวันนี้ค่ะตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีก็ได้เข้าไปตรวจสอบรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้ารีโวสีเทาหมายเลขทะเบียนบใบไม้พอพานสามศูนย์ห้าสามสุโขทัยหลังจากได้รับการประสานจากชุดสืบสวนตำรวจภูธรสุโขทัย ซึ่งนายนพเอ่อขออภัยค่ะนพพลพลรักษาผู้จัดการบริษัทประเสริฐผลยูสคาสาขาอุดรธานีนำหลักฐานสัญญาการซื้อขายมาให้ตรวจสอบ บอกว่าเป็นการซื้อต่อมาจากนายณัฐวุฒิคำรักเกียรติเจริญราคา สี่แสนสองหมื่นสองพัน บาทซื้อมาวันที่เก้าเมษายนให้พนักงานไปรับรถมาจากจังหวัดเลยแล้วก็ให้พนักงานไลฟ์ขายในเพจในวันที่สิบเมษายน ส่วนนายณัฐวุฒิคำรักเกียรติเจริญเจ้าของเต็นท์รถโชคทวีเจริญยนต์กรุ๊ปอำเภอเมืองเลยให้ข้อมูลสอดคล้องกับกับไทม์ไลน์ของตำรวจก็บอกว่าพ่อค้ารถคนแรกตัวเองไม่ได้รู้จักเป็นคนที่ซื้อรถยนต์คันดังกล่าวมาจากเจ้าของรถที่หายตัวไปเมื่อวันที่เจ็ดเมษายน จากนั้นก็มีเต็นท์รถที่สมุทรปราการซื้อต่อ นายณัฐวุฒิรู้จักกับพ่อค้าคนที่สองที่สมุทรปราการค่ะ พอตกลงซื้อขายกันก็รอเล่มทะเบียนมาจากไฟแนนซ์ประมาณ สิบห้า วัน จากนั้นก็โอนเงินให้กับพ่อค้าคนที่สอง เอารถไปส่งที่ลพบุรี นายณัฐวุฒิขายรถให้กับเต็นท์รถที่อุดรธานี ให้ลูกน้องขับไปส่งวันที่ เก้า เมษายน เต็นท์รถทั้งที่จังหวัดอุดรธานีแล้วก็ที่จังหวัดเลยยืนยันบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของครอบครัวนี้ แล้วก็อยากจะให้เจ้าของรถออกมาแสดงตัว เพราะว่าตอนนี้เต็นท์รถได้รับความเสียหาย ซึ่งจากการตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ของครอบครัวที่หายไป ปรากฏว่ามีการยกเลิกหมายเลขที่เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครค่ะ และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อกับทั้งสี่คนได้ว่าอยู่ที่ไหนปลอดภัยดีหรือไม่ ส่วนกระแสข่าวที่ว่าลูกสาวคนโตสามารถติดต่อกับครอบครัวได้แล้วนั้น ยังไม่ได้รับการยืนยันและอยู่ระหว่างตรวจสอบอยู่ค่ะ